สองคุณแม่ด้วย คุณเบลล่ามากับใครคะ ว้าว อันนี้งานเปิดตัวเลยใช่ไหมคะ คุณแม่ approve ไหมคะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
กรี๊ดสลบทั้งฮอลล์เลยค่ะ เมื่อแม่นายเบลล่าควงคู่พี่หมื่นล้านวินชวินแกรนด์โอเพนนิ่งกลางคอนเสิร์ตปามี่ทำเอาคนฟินจิ้นทั้งคอนเสิร์ตเลยค่ะเขินไม่ไหวหัวใจเนี่ยแทบหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม หลังจากเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ในคอนเสิร์ตปามี่ Mid Universe Concert ที่จัดทั้งหมดกว่า 3 รอบ และรอบนี้เป็นรอบแรกที่สาวเบลล่ารานีได้พาคนรู้ใจวินชวิน มาดูคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะซึ่งถ้าหากจำกันได้นะคะ สาวเบลล่านั้นเนี่ยก็เคยเป็นนางเอกใน MV ของปามี่เพลงซ่อนกลิ่นทำให้ทั้งคู่นั้นมีความสนิทกันอยู่ไม่น้อยค่ะ โดยสาวเบลล่าเนี่ยก็ได้มาดูคอนเสิร์ตปามี่ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้มาคนเดียวนะสิ เมื่อปามี่เริ่มถามหาว่าเบลล่าอยู่ตรงไหน และสวัสดีคุณแม่ของเบลล่าที่มาด้วยกัน จากนั้นปามี่ก็ทักเลยค่ะว่า คุณเบลล่ามากับใครคะด้านข้างพร้อมกับที่เบลล่าเนี่ยเอามือไปบังหน้าคุณวินชวิน และพอกล้องซูมเข้าไปนะคะปามี่ก็ปล่อยไม้เด็ดเลยว่า อันนี้งานเปิดตัวเลยใช่ไหมคะ แถมยังถามคุณแม่อีกด้วยนะคะว่า คุณแม่ approve ไหมคะ ก่อนจะขอบคุณน้องเบลล่าที่เอาดอกไม้ช่อใหญ่มาให้ ขอบคุณคุณแม่ปราณีด้วย ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ คุณแม่ทำเอากรี๊ดกันสนั่นอีกค่ะ หนุ่มชวินเนี่ยก็นั่งยิ้มเขินเลยล่ะค่ะ
เหลืออีกหนึ่งท่าน ที่น่าจะอยู่บริเวณชั้นสองค่ะ เป็นคนที่เป็นน้องที่รักมากๆอีกท่านหนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณเบลล่าหน่อย อยู่ตรงไหนคะ น้องเบลล่าอยู่ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ แล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะคุณแม่อยู่ไหนคะ สองคุณแม่ด้วยค่ะ คุณเบลล่ามากับใครคะ หลบจอนิดนึง ว้าว อันนี้งานเปิดตัวเลยใช่ไหมคะ คุณแม่คะ คุณแม่คะ ขึ้นจอคุณแม่หน่อยนะคุณแม่ approve ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มามีความสุขด้วยกันนะเมื่อกี้น้องเบลล่าดอกไม้ช่อใหญ่มากมาน่ารักที่สุดพร้อมกับคุณแม่ปราณีด้วยนะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะคุณแม่ ผู้โชคดีของพี่ขึ้นมาแล้วค่ะเดี๋ยวผู้โชคดีเดินไปหาทีมงานของพี่ด้านหลังนะคะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะสาวเบลล่าเนี่ยก็ได้ออกมาตอบชัดเจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างนักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้านทายาทตระกูลดังวินชวินเจียรวนนท์ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามภาพที่เห็นไม่ได้ปิดบังความสัมพันธ์เรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยทั้งสองนั้นรู้จักกันโดยบังเอิญเพราะว่าเครื่องบินดีเลย์ค่ะต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างไม่รู้ว่าทั้งคู่เป็นคนไทยและไม่ปฏิเสธว่าตอนนี้เนี่ยมีความสุขมากกว่าเดิมส่วนที่ผ่านมาที่ไม่ได้บอกเนี่ยเพราะว่าห่วงเรื่องรบกวนชีวิตฝ่ายชายและครอบครัวโดยให้เกียรติกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ